เอาไหวไหมไหวไหมขึ้นเนิน ไม่ไหวครับเพราะว่ามีสโลว์ฮะ โอ้ไม่ไหวอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ หรือพี่น้องๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ ก็วันนี้พามาดูอีแตนรุ่นเก่าครับ ขนมันครับ เครื่องนี่เยิ้มทั้งคันเลยครับไม่รู้ เสียงนี่แสบดากมากเลย เดี๋ยวไปดูที่ว่าจะใส่เยอะขนาดไหนเนี่ย ก็เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเขาใช้เกียร์อะไรครับ ใช้เครื่องก็น่าจะเป็นเครื่องรุ่นเก่าแหละ ET ฮะ ก็โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เอา เด็กรถ เด็กรถ ได้ไหมเด็กรถ มีเด็กรถด้วยโอ้โหดูเครื่อง เยิ้มทั้งคันเลยโอ้ โอ้นี่เป็นเครื่องของน่าจะเป็นอีซูซุหรือเปล่าครับโอ้มีสโลว์ด้วย โอ้อย่างเงี้ย มีสโลว์อย่างนี้นี่เองครับ ยังแรงอยู่ครับ เครื่องน่าจะเป็น ET 11 แรงฮะ เครื่องรุ่นเก่าครับ โอ้ดูรอยเยิ้ม โอ้โห คันส่งครับรวมไปหมดแล้วเนี่ย โอ้ยตายแล้ว <laughs> ยับเยินเลยครับคันนี้ แหนบก็อ่อนครับยางก็แบนนะ เอา ยังได้อยู่เอา ดูละ เพิ่งใส่ได้นิดเดียวกับแหนบอ่อนเลย คันส่งเอาเชือกมัด โอ้ดูมันหัวนี้ครับโอ้โห <laughs> ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยโอ้ โอ้ใหญ่จริงครับหัวนี้ โอ้บินบนนี่ประมาณ3 นิ้วครับ บินล่างก็ประมาณ7 นิ้ว โอ้ยังแรงอยู่ครับ โอ้โอ้ ไหวไหม โอ้รถคันนี้ก็15 ปีแล้วครับโอ้โห ใช้งานมาจนคุ้มแล้ว โอ้ดูคลัตช์แบบคลัตช์เป็นสายครับ เหยียบแบบคลัตช์สายเลย โอ้คันทรงก็มัดเชือกนะ มัดเชือกไว้ครับรวมๆเลย โอ้เครื่องก็เยิ้ม แหนบก็อ่อน ยางก็นิ่มอ๋อ โอ้ดูแหนบโค้งเหมือนสายรุ้งเลยแหนบ ดูว่า ฮะ อยู่ แหนบเดิมๆ
แต่งสวยธรรมดาแต่งสวย สายโหลด
เออ
โอ้ยรถมันออกกระท้ายรูปไปเอา
จะเต็มแล้วครับจะพอแล้วเนี่ย
พอแล้ว
ดูครับโอ้เสื้อก็ไม่ใส่อ่ะ
หนักหลังเลยขับสบาย
มันเยิ้มเลย ข้างหน้าอีกข้างหน้าอีก เวทวนกรอยดักหูติดเด็ก โอ้ โอ้ดูไอ้เพลากลางมันหักข้อขนาดนั้น โอ้ โอ้ดูเพลากลางหักคอตรงนั้นเลย ทำไมไม่ ยาวมานี่เลย ทำไมไม่ยกไอ้ตัวนี้สูงๆหน่อยเนาะดู ทางนี้ทางนั้นก็ อยู่ที่เกียร์ แรงไม่แรงก็อยู่ที่เกียร์แล้วครับ
แต่หน้าทมไม่มีควัน
เอา ดับไปเลย ไปเลย เดี๋ยวติดดอลมูนเลยเด้ นี่บุญปรำกองนี่ เดี๋ยวติลวตราน มา ก็เลย
กลับได้ไหม
กลับได้เอ้าฟันมือตัวเอง โอ้ควัน เอา โอ้ โลครับโล เอาไหวไหมไหวไหมขึ้นเนิน ไม่ไหวครับเพราะว่ามีสโลว์ฮะ โอ้ไม่ไหวอ่ะ มันติดเคซีเลยครับ เคซีถึงพื้นเลย ดู อันนี้มันถึงพื้นเลย พี่โชดได้ จะทำไงเนี่ย จะถอยขึ้นหรือทำไง ฮะ พอเหยียบมัน เอาไปทางไหน ไปทางโน้น อันนี้ขึ้นไม่ได้ฮะ เอา เอา โอ้ขาเหยียบคันเร่งมิดเลยฮะ เออ โอ้แรงแรง โอ้แรงดีครับ เอาไปขายเลยนี่ เดี๋ยว อ๋อนี่ครับ จะออกไปขายเลยครับ โอเคครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยครับอ๋อ นี่ก็ถึงคิว6ล้อแล้วครับเดี๋ยวจะดู6ล้อต่อครับ6ล้อกำลังถอยเข้าไปในสวนครับ แต่6ล้อต้องใช้รถไถยกครับเพราะว่า คอกมันสูงอะ โยนขึ้นไม่ถึงอะนั่นแหละ โอเคครับฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ